ครับสวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ อาจารย์ก็จะมาเพิ่มเติม เกี่ยวกับการวิจัยเชิงทดลองนะครับ ใน คลิปนี้นะครับ อาจารย์มีประเด็นคำถามที่จะถามให้พวกเราได้คิดต่อนะครับมีอยู่ 6 ข้อด้วยกันซึ่งครอบคลุม ประเด็นของการวิจัยเชิงทดลองนะครับ หัวข้อที่1นะครับ จงให้ความหมายของการวิจัยเชิงทดลอง นะครับว่ามีความหมายว่าอย่างไรนะครับ หัวข้อที่2นะครับตัวแปรของการวิจัยเชิงทดลองมีชื่อเรียกอย่างไรนะครับ หัวข้อที่3ลักษณะสำคัญของการวิจัยเชิงทดลอง มีอะไรบ้างครับ นะลักษณะที่สำคัญ หัวข้อที่4การวิจัยเชิงทดลองแบ่งเป็นกี่ประเภท อะไรบ้างนะครับมีอะไรบ้าง หัวข้อที่5นะครับมันจะมีหลักของการออกแบบการวิจัยก็คือ Max Min Con อาจารย์เลยถามว่ามันคืออะไรนะครับ เราจะพูดให้สั้นๆนะฮะ Max Min Con นั่นเองจริงๆก็มีตัว ที่เป็นตัวเต็มอยู่นั้นไปดูว่ามันคืออะไร ข้อที่6นะครับ ความตรงภายในและความตรงภายนอกของการวิจัยเชิงทดลองเนี่ยเป็นอย่างไร ครับความตรงทั้งสองประเภทนะภายในกับ ภายนอก ทั้ง6ข้อนี้นะครับเราก็ไปคิด แล้วก็วิเคราะห์ นะ แล้วก็เขียนตอบเพิ่มเติมนะครับในส่วนที่เป็น แบบฝึกหัดนะครับที่เป็น Question for Cognitive Coaching อาจารย์ขอสรุปเลยนะครับตัวที่เป็นการวิจัยเชิงทดลอง นะฮะ การวิจัยเชิงทดลองนะครับโดยความหมายก็คือ เป็นการศึกษา ความเป็นเหตุเป็นผลของตัวแปร เรียกว่าศึกษาข้อค้นพบหาความรู้ความจริงด้วยกระบวนการที่ว่าดูในเรื่องของความเป็นเหตุเป็นผลของตัวแปร มีการจับสภาพการเงื่อนไข ตัวแปรโดยเฉพาะไปจัดกระทำตัวแปรอิสระไปวางเงื่อนไขตัวแปรอิสระแล้วก็ ศึกษาผลที่เกิดขึ้นนั่นก็คือตัวแปรตาม ในการวิจัยเชิงทดลองมันจะมีตัวแปรอื่นที่จะมีผลกระทบต่อระบบของการวิจัยก็คือเรียกว่าตัวแปรอื่นๆนะครับหรือเราอาจจะเรียกว่าเป็นตัวแปรแทรกซ้อน ตัวแปรที่ไปมีผลกระทบ อาจจะผลกระทบโดยตรงต่อตัวแปรตามเลยหรือไปมีผลกระทบ ต่อตัวแปรอิสระแล้วส่งไปยังตัวแปรตามทำให้ ผลที่เราวัดออกมาเนี่ยที่เป็นตัวแปรตามเนี่ย มันเกิดความผิดพลาด ไม่มั่นใจว่าตัวแปรตามที่เราวัดมานั้นนะครับ มันวัดมาจากตัวแปรมันเกิดขึ้นเนื่องจากตัวแปรอิสระหรือเปล่า นี่คือประเด็นของตัวแปรแทรกซ้อน ถ้าเราทราบว่าตัวแปรนั้นเป็นตัวแปรแทรกซ้อนที่ว่าจะไปมีผลต่อระบบของการวิจัยทราบแต่ต้นนะครับ เราก็ควบคุม ค่าของตัวแปรนี้ให้มันคงที่หรือว่ามันมีกระบวนการควบคุมอยู่หลายวิธี นะครับ ทำให้ค่าคงที่ทำให้ค่าเท่ากัน นะครับนะในแง่ของการควบคุมยิ่งก็มีอยู่เยอะนะ ใช้กระบวนการสุ่มอย่างเงี้ยนะครับ นั้นในแผนภาพตรงนี้อาจารย์ต้องการชี้เห็นว่า ในเรื่องของการวิจัยเชิงทดลองเนี่ยเป็นการศึกษา นะครับ ความเป็นเหตุเป็นผลของตัวแปรอิสระกับตัวแปรตาม โดยการวิจัยเชิงทดลองนะฮะจะให้ข้อค้นพบที่มีความเป็นเหตุเป็นผลเนี่ย ได้ดีกว่าการวิจัยประเภทอื่นนะครับในกลุ่มของประเภทของการวิจัย นะครับ ตัวแปรในการวิจัยเชิงทดลองเนี่ยตัวหลักๆนะฮะก็มีตัวต่อไปนี้นะครับ ก็คือ ตัวแปรอิสระนะครับซึ่งเป็นตัวแปร ที่ผู้วิจัยจะต้องไป manipulate หรือว่าไปจัดกระทำนั่นเอง ตัวแปรอิสระนะครับอาจจะเรียกว่าเป็นตัวแปรต้นตัวแปรที่ นำมาก่อน ตัวแปรที่เกิดขึ้นก่อน ตัวแปรที่ผู้วิจัยเนี่ย สนใจที่จะดูว่ามันมีความเป็นเหตุ ที่จะส่งผลต่อตัวแปรตามหรือไม่ อันตัวแปรนี้นะถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ independent variable เป็นตัวแปรอิสระ ถ้าจะให้ดีนะตัวแปรนี้จะต้องไม่มีผลมาจากตัวแปรอื่น ถ้าเราควบคุมได้แต่ว่าในธรรมชาติของ ตัวแปรเนี่ยมันก็อาจจะมีตัวอื่นมาส่งผลบ้างแต่ว่าเราก็ต้องควบคุมแหละนะในเรื่องของตัวแปรอิสระ เราพยายามสกัดตรงนั้น เป็นที่สองก็คือตัวที่สองคือตัวแปรตาม dependent variable เป็นตัวแปร ที่ผู้วิจัยมุ่งวัด ผู้วิจัยมุ่งที่จะ ดูผลที่เกิดขึ้นนะฮะดูสิ่งที่เกิดขึ้นผลที่เกิดขึ้นเนื่องจากที่ผู้วิจัยได้ไป manipulate แล้วตัวแปรอิสระแล้วครับก็ไปวัดตัวแปรตาม คำว่าวัดก็ด้วยการใช้เครื่องมือนะ ที่มันเหมาะสมกับ สิ่งที่เรามุ่งวัดนั้นๆเช่นถ้าเป็นการวัดผลการเรียนรู้ก็ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแบบทดสอบซึ่งเป็นการวัดทางด้าน มันสมองและทางด้านสติปัญญา อาจจะเป็นแบบทดสอบแบบเลือกตอบ หลายตัวเลือกหรือว่าเป็นแบบอื่นนะ แบบเขียนตอบ มีรูบิกในเรื่องของการตรวจให้คะแนน ที่ชัดเจน นะครับ ดังนั้นตัวแปรตามนี้ก็คือเนื่องจากว่ามันเป็นการชี้ถึงว่าตัวแปรอิสระส่งผลต่อตัวแปรตามหรือไม่นั้นการวัดตัวแปรตามต้องเชื่อมั่นได้ต้องใช้เครื่องมือที่มันมาตรฐานที่ผ่านกระบวนการสร้างและพัฒนา ให้มีคุณภาพ นะตัวที่เป็นตัวแปรตาม ที่อาจารย์กล่าวถึงก็คือในเรื่องของ การจัดการเรียนการสอนในเรื่องของการวิจัยทางการศึกษานะครับซึ่งตัวแปรตามที่เราไปวัดส่วนใหญ่ก็ มันเป็นตัวแปรที่เราวัดทางอ้อมนะครับ นะนั่นคือ2ตัวแปรหลักนะครับ ตัวแปรตัวที่3ก็เป็นตัวแปรแทรกซ้อน confounding หรือว่า extraneous variable เป็นตัวแปรที่ ผู้วิจัยไม่ต้องการให้มันเกิดเพราะว่าถ้าเกิดแล้วก็มันจะไปส่งผลต่อ ความคลาดเคลื่อนของระบบของการวิจัยโดยเฉพาะตัวแปรตามที่เกิดขึ้น อาจจะไม่มั่นใจนักในเรื่องของการสรุปผลที่ดีพอ ดังนั้นตัวแปรแทรกซ้อนจะต้องไป จัดการควบคุม ทำยังไงมาให้มันแทรกซ้อนหรือว่ามันเกิดความคลาดเคลื่อนน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเอง ดังนั้นในการวิจัยเชิงทดลองก็ต้องพิจารณาใน3ตัวแปรที่ว่าเมื่อกี้นะครับ ลักษณะสำคัญของตัวแปร นะครับหรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องตัวแปรที่กล่าวมานี้ที่กล่าวมาแล้วนะฮะนั่นคือลักษณะที่สำคัญ ต่อไปมาดูลักษณะสำคัญของการวิจัยในเชิงทดลองว่ามีประเด็นสำคัญอะไรบ้างตัวที่เป็นลักษณะเฉพาะของเขา อันที่หนึ่งก็ต้องมีการจัดกระทำถามว่าจัดกระทำอะไรก็คือจัดทำกระทำตัวแปรโดยเฉพาะตัวแปรอิสระผู้วิจัยต้องไปออกแบบ จากสภาพการเงื่อนไข อาจารย์มักจะพูดคำว่าไป manipulate การจัดกระทำก็คือ manipulation นะครับนั่นคือการจัดกระทำ จัดกระทำเพื่อให้เป็นไปตามแบบ ที่ผู้วิจัยวางเงื่อนไขนั่นเองประเด็นที่2ต้องมีการควบคุม control ควบคุมตัวแปรแทรกซ้อนควบคุม ความคลาดเคลื่อน ที่เราคิดว่ามันน่าจะเกิดขึ้น นะให้มันเกิดขึ้นน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ลักษณะที่3ก็คือจะต้องมีการวัด observe ผลที่เกิดขึ้นจาก การวิจัยนั่นก็คือไปวัดตัวแปรตามโดยใช้เครื่องมือที่มันมาตรฐานที่ผ่านการพัฒนามาแล้วนะครับ นั้น3ประเด็นนี้ก็คือเป็นประเด็นสำคัญของการวิจัยเชิงทดลอง อาจารย์มีคำถามให้เราได้คิดตามไปด้วยนะตรงนี้ นะครับ ก็คิดตอบด้วยนะครับแล้วก็เขียนนะฮะตัวนี้ เขียนตอบดูว่า1 2 3 4เนี่ยเราจะตอบว่ายังไง สถานการณ์ตรงนี้อาจารย์หยิบยกสถานการณ์ง่ายๆก็คือ นักวิจัยผู้หนึ่งต้องการคำตอบว่าดินต่างชนิดกัน ต้นข้าวจะมีอัตราการเจริญเติบโตแตกต่างกันหรือไม่ นักวิจัยผู้นี้เขาก็ได้ทบทวนตัวแปรที่เกี่ยวข้อง ซึ่งก็พบว่าไอ้แสงเนี่ยการรดน้ำ อากาศการให้ปุ๋ย มีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นข้าว อันนี้คือสถานการณ์ที่กำหนดให้ประมาณนี้ ประเด็นคำถามที่อยากจะถามก็คือ1ตัวแปรที่เป็นผลคือตัวแปรใดครับ ตัวแปรที่เป็นผลนะครับ ดูหน่อยครับ คงได้ไหมฮะตัวแปรที่เป็นผลครับ นะมาตอบเลยครับตัวแปรที่ผลคืออะไรครับก็คือเป็นตัวแปรตามนั่นเองใช่ไหมตัวแปรตามก็คือ อะไรครับก็คืออัตราการเจริญเติบโตของอะไรของต้นข้าวนั่นเอง ตัวเนี้ยนะอัตราการเจริญเติบโตของต้นข้าวเราใช้คำว่าอัตราการเจริญเติบโต นะครับ นี่คือตัวแปรที่เป็นผลซึ่งผู้วิจัยจะต้องไปวัด ตัวแปรที่เป็นเหตุคืออะไรครับ ตัวแปรที่นำมาก่อนนั่นคือมี keyword ตรงนี้ ดินต่างชนิดกันนะประเภทของดินนะ ซึ่งตัวนี้อาจจะ vary เป็น ดินกี่ประเภทล่ะอาจจะเป็น3ประเภท4ประเภทแล้วแต่อันนี้คือซ่อนไว้ดินต่างชนิดกันเองต้องมีความต่างนะไม่ใช่หนึ่งชนิด ก็ vary เป็นระดับของตัวแปร ข้อที่2นะ ข้อที่3ตัวแปรที่ต้องควบคุมให้คงที่คือตัวแปรใดแน่นอนก็คือจากสถานการณ์ตรงนี้นะตัวแปรที่ควบคุมก็คืออะไรครับแสงครับ ตัวที่1ที่2การรดน้ำ ตัวที่3ก็คืออากาศ ตัวที่4ก็คือการให้ปุ๋ย อันนี้คือทราบชัวร์ว่ามันมีผลต่อตัวแปรตามเราจึงไม่ได้ นำมาเป็นตัวแปรที่เราศึกษาแต่เราไปควบคุมให้มันคงที่ ทำให้เหมือนกันทั้ง ต่างชนิดของดินแต่ละชนิดต้องได้รับประมาณนี้เท่าๆกันแสงการรดน้ำอากาศการให้ปุ๋ยก็พอๆกัน มันจะได้ อ้างอิงไปถึงว่าไอ้ดินต่างชนิดการมีผลต่ออัตราการเจริญเติบโต ในปริมาณขนาดไหน แตกต่างกันหรือไม่ใช่ไหม ควรตั้งชื่อเรื่องการวิจัยว่าอย่างไรอันนี้ ก็อาจจะยากหน่อยแต่ว่า เราก็ใช้หลักที่เราเคยเรียนมาแล้ว เราก็ตั้งให้มันกระชับอ่ะ ให้สื่อความถึงตัวแปรโดยเฉพาะตัวแปรต้นตัวแปรตามให้สื่อความของสิ่งที่ศึกษา ดังนั้นจากสถานการณ์ตรงนี้นะครับจากสถานการณ์ตรงนี้ เราก็อาจจะตั้งว่า ผลของดินต่างชนิดกันเอา keyword ตัวนี้ที่เป็นตัวแปรผลของดินต่างชนิดกัน ที่มีต่อ นะอัตราการเจริญเติบโตของต้นข้าว ประมาณนี้ก็ชัดเจนนี้แล้วนะผลของดินต่างชนิดกัน ที่มีต่ออัตราการเจริญเติบโตของต้นข้าว นะฮะข้อ1 2 3 4ตรงนี้เขียนเป็นคำตอบส่งด้วยนะครับ ในเรื่องของ การฟังแล้วก็ให้เป็นลักษณะของ active lecturer learning หน่อยนะครับ lecture นะครับ ต่อไปรูปแบบของการวิจัยเชิงทดลองเนี่ย ก็แบ่งเป็นกี่ประเภทล่ะ ถ้าเราไปรีวิวมาเราจะพบว่ามันแบ่งเป็นเท่าไหร่ครับ3ประเภทนะ1 2แล้วก็3ใช่ไหมฮะ ในการพิจารณาการแบ่งรูปแบบของการวิจัยเชิงทดลองเนี่ยเราจะดูเกณฑ์การพิจารณา2ตัว ดูในเรื่องของตัว R อาจารย์ย่อด้วยคำว่ามีการดำเนินการแบบสุ่มก็คือการ randomization ในการวิจัยเชิงทดลองนะมีการดำเนินการแบบสุ่มประเด็นที่ 1 ประเด็นที่ 2 ดูในเรื่องของ การจัดกลุ่มควบคุมว่ามีไหมมีกลุ่มควบคุมไหมตัวหนึ่ง เป็น control group นะ control group นะสองเกณฑ์ เมื่อใช้เกณฑ์นี้พิจารณานะฮะ โดยทั่วไปในการจัดแบ่งประเภทของการวิจัยจึงแบ่งได้เป็น3ประเภท ก็เป็นการประเภทที่1ก็คือเป็นการวิจัยก่อนการทดลองก็คือเป็นการวิจัยที่เป็นแบบที่ไม่เข้มงวดมากนัก ไม่มีการแรนดอมและก็ ไม่มีตัว control group ก็คือมีกลุ่มเดียวอ่ะ ไม่มีการสุ่มนะคือก็ไม่มีกลุ่มที่เป็นกลุ่มควบคุมด้วยนะ ไม่มี R และ C ไม่มี randomization และก็ไม่มี control group ประเด็นที่1นะ การวิจัยก่อนการทดลอง pre-experimental design ประเภทที่2ก็คือ quasi หรือ quasi quasi อาจารย์อ่านอย่างนี้นะ quasi experimental design มันอ่านได้2แบบอาจารย์บางท่านก็อ่านว่า quasi แต่อาจารย์ดูตรงนี้ quasi นะครับ quasi experimental design แบบการวิจัยแบบกึ่งทดลองกึ่งนะแต่ว่าต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งนะไม่มี random random คือตัวสำคัญนะ แต่ตอนนี้ไม่มี random ไม่มีการสุ่มในธรรมชาติของการวิจัย แต่มี control group นะมีกลุ่มควบคุมเข้ามา อันนี้ก็สามารถควบคุมความคลาดเคลื่อนได้มากกว่าตัวที่1และแบบก็มันดีกว่าตัวที่1ประเภทที่3นะครับก็คือ การวิจัยทดลองที่แท้จริง ว่าเป็นแบบการวิจัยเชิงทดลองที่แท้จริงเป็น true experimental design มี2ตัวนะฮะก็คือมี random แล้วก็มี control group มีการดำเนินการแบบสุ่มแล้วก็มีการควบคุมนั่นเอง นะครับ ในแต่ละประเภทก็จะมีการแยกย่อยของรูปแบบอยู่นะจริงก็มีอยู่เยอะอาจารย์ก็จะให้ดูบางตัวต่อไปนี้นะครับ โดยแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ที่ใช้แทนนะ อาจารย์จะพูดถึงการออกแบบการวิจัยต่อไปนี้นะฮะ ก็คือมีตัว x ตัว x ในที่นี้แทนการจัดกระทำหรือการให้ตัวแปรทดลอง เป็นตัว treatment นะ เป็นตัวแปร ที่ผู้วิจัยผู้ศึกษานะครับเป็นตัวแปรอิสระนั่นเอง ส่วนตัว O นะฮะก็คือเป็นการ observe การวัด นะ ตัวนี้ ตัว C ก็คือกลุ่มควบคุม ตัว R ก็คือมีการดำเนินการแบบสุ่มมีการ randomization นะ นี่คือรูปแบบในแต่ละประเภท ที่ปรากฏอยู่ในสัญลักษณ์นะฮะ เรามาดูตรงนี้ก่อนคำนี้สำคัญนะฮะเนื่องจากว่าต้องขยายต่อ นี้เราจับคอนเซ็ปต์ไม่ดีนะ ให้ตัวที่เป็นคำว่าการ randomization มันประกอบด้วยอะไรบ้างถ้าเป็นแบบสมบูรณ์นะเราจะได้ไปต่อยอดการอ่านได้เข้าใจ ถามว่ามีอะไรบ้าง ก็คือ คำว่า randomization มันจะประกอบไปด้วยก็คือเป็นกระบวนการสุ่มหรือว่าดำเนินการแบบสุ่ม มี2 step มี2ขั้นตอน ก็คือในเรื่องของการวิจัยเราต้องการสร้างข้อสรุปนั่นคือจะต้องมีประชากร ในการที่จะทำการทดลองจะต้องมีการดำเนินการสุ่มก็ว่าเป็นการ random sampling จากประชากรให้ได้กลุ่มตัวอย่าง ก็คือเราจะทำกับกลุ่มตัวอย่าง เมื่อเราสุ่มอาจารย์ใช้สัญลักษณ์ว่า R1 มาแล้ว กระบวนการตรงนี้เราเรียกว่า random sampling อาจจะใช้วิธีการจับสลากหรือว่าการสุ่มหลายๆวิธี โดยเฉพาะส่วนใหญ่แล้วก็นิยมสุ่มอย่างง่าย สุ่มมานะให้ได้กลุ่มตัวอย่าง เมื่อได้กลุ่มตัวอย่างแล้วก็จะได้กลุ่มตัวอย่างจำนวนหนึ่ง นะครับ เป็นปริมาณ ประเด็นก็คือในการออกแบบการวิจัยเนี่ยมันถ้ามีการทดลอง แบ่งออกเป็นกลุ่มทดลองกลุ่มควบคุมนะซึ่งว่ามีอยู่2กลุ่ม กระบวนการตรงนี้นะจะต้องมีกระบวนการสุ่มอีกนะเรียกว่าเป็น random assignment นะฮะเป็นการกระบวนการสุ่มในขั้นตอนที่2เรียกว่าสุ่มกลุ่มตัวอย่างเข้าสู่กลุ่มทดลองหรือว่ากลุ่มควบคุม เราไม่ได้เลือกเลยนะเรียกว่าเมื่อกลุ่มนี้มา เอากลุ่มทดลองเลยไม่ได้ต้องใช้กระบวนการสุ่มอาจจะใช้สุ่มอย่างง่าย เข้าสู่กระบวนการตรงนี้ ที่จริงตรงนี้ก็มีหลายวิธีในเรื่องการเข้าสู่กลุ่มทดลองกลุ่มควบคุมในการดำเนินการนะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ใช้สุ่ม ก็สุ่มอย่างง่าย นั้นมี R1 กับอะไรนะ R2 ถ้าสมบูรณ์แบบแบบนี้ก็จะเป็น randomization ตามกรอบแนวคิดหรือว่าตามแนวคิดของการออกแบบการวิจัย ที่ใช้ แทนว่าตัว R นะฮะ เรามาดูแบบการวิจัยที่เป็นตัวย่อยนะประเภทที่ 1 แบบการวิจัยก่อนการทดลอง pre experimental design ก็จะมีกลุ่มเดียวนะกลุ่มเดียว คือว่ากลุ่มเดียวมีเฉพาะการวัดหลังการทดลอง อาจารย์ให้แทนคำว่าตัวที่เป็น treatment ก็คือ x มีการดำเนินการทดลอง แล้วก็วัดผลที่เกิดขึ้นตัวนี้ หลังจากที่ได้ทดลองแล้ว ก็ได้ข้อมูลออกมา ในแนวการวิจัยเวลาจะวิเคราะห์ข้อมูล เราก็เอาข้อมูลที่เราเก็บได้เนี่ย ที่ว่าข้อมูลหลังเรียนหรือว่าหลังการทดลอง ไปดูว่ามีค่าเท่าไหร่ ตรงนี้ เห็นไหมมันจะมีข้อโต้แย้งเกิดขึ้น ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตัว O นี้อาจจะมาจากตัวอื่นด้วยหรือเปล่า อาจจะไม่ได้จากตัว x แท้ๆนะหรือมันมีความรู้ดีอยู่แล้ว ตัวที่เราไปวัดครั้งที่2ตัวนี้หลังจากการทดลองไม่แน่ใจ จริงๆเป็นแบบการวิจัยที่ยังเป็นประเด็นอยู่นะมันดูว่ายังมีปัญหาในเชิงการออกแบบการวิจัย นะรูปแบบที่1 ต่อไปครับยังเป็นการวิจัยก่อนการทดลองนะแบบการวิจัยก่อนการทดลองรูปแบบที่2ก็คือ แก้ปัญหาแบบรูปแบบที่1เมื่อกี้ ก็คือต้องมีการวัดก่อนนะ O1 x O2 ไม่มีการแรนดอมนะแล้วก็ไม่มีกลุ่มทดลอง ก็ดีขึ้นกว่าแบบที่1นะรูปแบบที่2 O1 x O2 ถ้าเราทำในแนวนี้นะก็จะมีการวิเคราะห์ข้อมูลก็คือ ดู O2 ที่เกิดขึ้นว่าเป็นไงฮะอยู่ในระดับใดหรือถ้าจะเปรียบเทียบแน่นอนตัวที่เป็นดีไซน์หลักก็คือ ดูว่า2สูงกว่า1หรือไม่ โดยใช้ t-test เปรียบเทียบคะแนนหรือว่าค่าเฉลี่ย โดยหลักแล้วก็คือถ้า x ดี O2 ต้องดีกว่า O1 แต่ยังมีประเด็นว่าเอ๊ะ มันไม่ได้เกิดการแรนดอมก็เป็นประเด็นปัญหาเหมือนกัน แล้วไม่มีตัวฐานเทียบ แต่ก็ยังเป็นตัวแบบการวิจัยที่ดีมาอีกระดับหนึ่ง โดยเฉพาะในการวิจัยที่เราทำกับ กลุ่มผู้เรียนแล้วก็มีข้อจำกัดในเรื่องของการสุ่มแล้วก็มีเพียงกลุ่มเดียว แต่ให้ผลว่าเป็นการดำเนินการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ก็ยอมรับในรูปแบบนี้ได้นะครับ ครับ มาดูแบบการวิจัยกึ่งการทดลองอันนี้เพิ่มอะไรฮะเพิ่มตัวที่เป็นกลุ่มอะไรฮะกลุ่มทดลองเข้ามา กลุ่มควบคุมนะฮะกลุ่มทดลองมีอยู่แล้ว กลุ่มตัวนี้เป็นตัวที่เป็น control group ส่วนกลุ่มควบคุมก็คือตัวที่กำลังขีดเส้นตัวนี้ เป็นกลุ่มทดลองนะนี่กลุ่มทดลองนะ O1 x O2 ส่วนกลุ่มควบคุมก็คือ O1 แล้วก็ไม่ได้ให้ทำก็คืออาจจะเป็นนิเศษ x พูดอย่างนี้ก็ได้หรือไม่ได้ดำเนินการทดลองตามแบบตัวที่เป็น x แล้วก็ไปวัดผลที่เกิดขึ้น เอาง่ายๆก็คือ ไอ้ส่วนบนเนี่ยเป็นกลุ่มทดลองนะฮะส่วนตัวนี้ก็คือเป็นกลุ่มปกตินะที่มีการเรียนการสอนแบบปกติถ้าเอาง่ายๆนะครับถ้าพูดง่ายๆดังนั้นในแนวการวิเคราะห์ที่เกิดขึ้นเราก็จะดูในเรื่องของ O2 ว่ามันสูงกว่าตัวที่เป็น O1 หรือไม่ในการวิเคราะห์นะตัวนี้ก็ใช้ t-test มาวิเคราะห์ แล้วก็ดูว่าไอ O2 ของ x เนี่ย เป็นไงมันสูงกว่า O2 ของวิธีการแบบปกติหรือเปล่าเทียบกันนะครับ ก็ใช้ t-test ในการเปรียบเทียบนี่คือวิธีการวิเคราะห์ทางสถิตินี้เราค่อยรู้รายละเอียดในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูล แต่จะให้ดูในเรื่องของว่าจะเอามาอะไรมาเทียบกับอะไรก่อน ครับ และโดยหลักของการออกแบบการวิจัยตัวนี้ O1 ของก่อนการทดลองทั้งสองกลุ่มก็ควรที่จะเท่าเทียมกัน เมื่อเปรียบเทียบแล้ว นะครับ นะ อันนี้คือแบบการวิจัยในเชิง ทดลอง ครับ แบบที่3แบบการวิจัยเชิงทดลองที่แท้จริงก็จะมีกลุ่มอะไรครับก็จะมีกลุ่มทดลองก็อยู่แล้วแต่ตัวที่จะต้องเพิ่มเข้ามานะก็คือมีการแรนดอม เห็นไหมมีการแรนดอมทั้ง2กลุ่มเลยนะครับ แล้วก็มีกลุ่มควบคุมเข้ามาด้วย นี่อาจารย์จะยกแบบที่ดีมาเลยนะก็มีการวัด ก่อนเรียนด้วยนะแล้วก็วัดหลังเรียนก็คือ O1 x O2 ส่วนกลุ่มปกติก็คือ O1 และพิเศษ x คือไม่ได้ทำการทดลองใช้วิธีการแบบปกติแล้วก็ไป O2 นะครับ ในรูปแบบตัวนี้ใน2กลุ่มอาจจะเป็นกลุ่มที่เป็นคู่แข่งกันก็ได้ที่มันบอกว่าอาจจะไม่เป็นวิธีการแบบปกติแต่เป็น2วิธีการจัดการเรียนรู้ที่มัน ต้องการมาเปรียบเทียบกัน และดูผลที่เกิดขึ้นก็ได้ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเวลาเราทำเป็นกลุ่มควบคุมก็คือเอาเป็นกลุ่มแบบเรียนการสอนแบบปกติส่วนกลุ่มที่เป็นกลุ่มทดลองก็เอาวิธีการคัดสรรเข้ามาใช้มาทดลองนั่นเอง นะครับ แนวการวิเคราะห์ก็เป็นไงก็ดูเอานะตัวนี้ O2 แน่นอนเป็นประเด็นคำถามหลักวัตถุประสงค์หลักเลยคือต้องเทียบว่ากับ O1 ว่า ถ้า x ดี O2 ต้องมากกว่า O1 ในกลุ่มทดลองนะ และในขณะเดียวกันนะครับเมื่อมีกลุ่มควบคุมมาว่า อาการที่ตรงนี้ ถ้า x มันดีปั๊บ O2 ของที่มาจากกลุ่มทดลองมันต้องสูงกว่า O2 ที่มาจากกลุ่มควบคุมด้วยนะครับ นะ แต่ถ้าเราเปรียบเทียบระหว่าง O1 กับ O1 ด้วยกันของ2กลุ่มนะก็ควรไม่ต่างกันนะเพราะว่าความรู้พื้นฐานเดิมต้องเท่าเทียมกันมันถึงจะดี แต่ถ้ามันไม่เท่าเทียมกันก็หันไปใช้สถิติที่มันช่วยแก้ปัญหานี้คือ ANCOVA อันนี้เป็นระดับลึกไปอีก นะ ถ้าเราเทียบว่า O2 ของกลุ่มควบคุมกับ O1 ของกลุ่มควบคุมอะไรจะสูงกว่าแน่นอนก็คือ O2 มันน่าจะสูงกว่า O1 แต่ว่าอาจจะสูงกว่าในปริมาณน้อยกว่าตัวที่เป็นกลุ่มทดลองใช่ไหมเพราะว่าการเรียนรู้แบบปกติก็คือเป็นวิธีการเรียนรู้วิธีหนึ่งที่มันดีเบื้องต้นอยู่แล้วนะ แต่เราต้องการมาเทียบดูว่าถ้าเราคัดสรรมาด้วยวิธีการที่มันอาจจะดีกว่าวิธีการแบบปกติเข้ามาใช้ดูเพื่อเป็นฐานเทียบ นั้น O2 ของกลุ่ม ควบคุมนะเมื่อเทียบกับ O1 ของมันมันก็จะสูงกว่า แต่มันอาจจะไม่สูงกว่าก็ได้ก็ต้องไปทดสอบดูนะนี่คือแบบการวิจัยเชิงทดลองที่แท้จริง ประเด็นก็คือมีการแรนดอมแล้วก็มี2กลุ่มที่เป็นกลุ่มทดลองกับกลุ่มควบคุม นะครับ นะ อันนี้ก็ อ่อนกว่าเมื่อกี้นะแต่เป็นการวิจัยเชิงทดลองที่แท้จริงมี2กลุ่มที่เป็นกลุ่มทดลองกลุ่มควบคุม ไม่มี O1 นะก็จะเจอปัญหาที่ว่า ไม่มีการวัดก่อนก็มีปัญหาในเชิงการวิเคราะห์ไม่มั่นใจได้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นมันมาจาก อะไรนะมาจาก X หรือเปล่า อาจจะจากพื้นความรู้เดิมก็ได้ก็เลยเป็นแบบการวิจัยหนึ่งนะจริงๆก็มีหลายอย่างนะครับที่อาจารย์ฉายเห็นว่ามันไม่มี O1 ของทั้งสองกลุ่มเลยก็เป็นแบบหนึ่ง แต่มีจุดอ่อนมากกว่าตัวที่เป็นแบบนี้อันนี้ดีนะฮะรูปแบบที่หนึ่งนะครับ นะ ต่อไปหลักการออกแบบการวิจัย Max Min Con อาจารย์ให้ข้อสรุปอย่างนี้นะคำว่า Max ก็คือการเพิ่มความแปรปรวนของตัวแปรทดลอง ให้มีค่ามากที่สุดนะฮะ ทำอย่างไรการออกแบบการวิจัยในเชิงทดลองที่จะทำให้เกิดความมั่นใจได้ว่า ตัวแปรตามที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเนื่องมาจาก ไอ้สองวิธีหรือว่าไอ้ตัวแปรอิสระที่มันมีความแตกต่างกัน ไม่เหมือนกันสักทีเดียว นั้นเวลาเราออกแบบเราไปจัดการทำตัวแปรอิสระให้เกิดความต่างแต่ว่าไม่ใช่ต่างกันมากจนไม่มีความหมาย เช่นเปรียบเทียบระหว่างวิธีการแบบเช่น พูดถึงทักษะในแง่ของการชกมวย ต้องการเปรียบเทียบสองกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งก็คือแบบมวยมืออาชีพกลุ่มที่สองก็คือเป็นแบบมวยที่เป็นแบบธรรมดาธรรมดามวยวัดมาตั้งแต่อันนี้ก็ไม่มีความหมายในเชิงการเปรียบเทียบ ดูทักษะที่เกิดขึ้นจากการ ต่อยมวยอย่างเงี้ยบางทีก็ไม่จำเป็นต้องมาเปรียบเทียบ อันตรงนี้การที่ไปเพิ่มลักษณะนี้ก็ไม่มีความหมาย แต่ถ้าอาจารย์พูดว่าถ้าวิธีการสอนบางวิธีเช่นวิธีการสอนแบบเน้นการปฏิบัติวิธีการสอนแบบบรรยายสองวิธีมาเปรียบเทียบกันดู สองวิธีนี้ก็มีความต่างในแง่ของการ maximize ความแปรปรวนของตัวแปรทดลอง อันข้อสรุปตรงนี้ก็คือเมื่อมีความต่างกันระหว่างตัวแปรอิสระมันก็จะส่งผลไปยังตัวแปรตามหรือเวลาเราวัดนะฮะตัวแปรตามที่เกิดขึ้นเนื่องมาจากอะไร การ maximize ของความแปรปรวน ของตัวแปร ทดลองนั่นเอง คำว่าความแปรปรวนก็คือเป็นประเด็นความต่างในแง่ของคะแนนความต่างในแง่ของลักษณะ นะเป็นศัพท์ทางสถิตินะเป็นความแตกต่างกัน นะครับ นี่คือ maximize นะครับ minimize นะครับตัวนี้ดูรายละเอียดในหนังสือด้วยแล้วกันนะครับ min ก็คือการลดความแปรปรวนของความคลาดเคลื่อนลดความแปรปรวนนะ ของความคลาดเคลื่อนให้มีค่าน้อยที่สุด เท่าที่จะทำได้ ไม่ว่าจะด้วยเครื่องมือที่สร้างก็ต้องให้มันดีให้มันได้มาตรฐาน แต่ว่าความคลาดเคลื่อนที่จะเกิดขึ้นที่รู้ว่ามันจะเกิดก็ต้องพยายามลด ในระบบของการวิจัยเชิงทดลอง นะครับตัวคอนก็คือต้องมีการควบคุมตัวแปรแทรกซ้อน ให้มันมีค่าที่ว่า มันไม่ก่อให้เกิดความผิดพลาดใน การวัดตัวแปรตามนะครับนั้น Max Min Con ถือว่าเป็น ศัพท์ที่ใช้ในการเรียกในแง่ของการออกแบบการวิจัย อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับในหนังสือที่อาจารย์ได้เขียนไว้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นศัพท์ เฉพาะ เราไปอ่านเพิ่มเติมแล้วกันตัวนี้ ต่อไปความตรงในการวิจัยในการทดลองนะ experimental validity ความตรงตัวนี้นะสองประเภทถือว่าเป็นความตรงที่สำคัญที่ชี้ถึงคุณภาพ ผลที่เกิดขึ้นจากการทดลอง ก็แบ่งเป็น2ประเภทนะครับ ก็คืออันหนึ่งก็คือความตรงภายในของการทดลอง internal validity ความตรงภายในของการทดลองก็คือเป็นความมั่นใจในการที่จะบอกว่าตัวแปรตามที่เกิดขึ้นเนื่องมาจากการกระทำของตัวแปร อิสระ ถ้าเรามั่นใจได้อย่างนี้นะจากกระบวนการวิจัยเชิงทดลองของเรา แสดงว่างานที่เราทำมีความตรงภายใน ของการทดลอง internal validity นะครับ นะครับประเด็นที่2ก็คือความตรงภายนอกของการทดลอง external validity ก็เป็นความตรงที่เกิดขึ้น ในผลที่ได้จากการทดลองที่สามารถจะสรุปให้มีความเป็นนัยทั่วไป สรุปถึงประชากรได้ นะครับ อันนี้ก็คือความตรงภายนอก ความสามารถที่จะสรุปอ้างอิงได้ผลการวิจัยที่เกิดขึ้นจากการทดลอง ไปสรุปอ้างอิงได้นั่นเอง นี่คือการวิจัยผลการวิจัยที่เป็นความตรงภายนอก ของการทดลอง นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเท่านี้นะครับ ในเรื่องของ การวิจัยเชิงทดลองที่เป็นการเพิ่มเติมจากอาจารย์นะครับนะเราไปอ่านเพิ่มเติมด้วยกันแล้วกัน ในเรื่องของเนื้อหาสาระทั้งหมดนะครับนะ ขอให้นักศึกษาตั้งใจนะครับ แล้วก็ควบคุมการเรียนรู้ของตัวเองให้ดีนะ สิ่งที่อาจารย์ได้มอบหมายไปก็มอบหมายงานนะก็ไปทำจะได้เกิดการเรียนรู้นะครับ โชคดีนะครับ สวัสดีครับ